เอามาลองจานสไลด์นะครับ เล่นง่ายๆนะครับ สี่สองเอี่ยวก็ได้ หน้าลายก็ได้ เอาผมมาลอง เปิดแรกผมจะเอาหกครับ แค่สไลด์ครับ สไลด์ตรงจุด ตั้งจุดได้ก็ได้ครับ อยู่ในจาน หกเกลียวเขานะครับ นี่เอาหกนะครับ นะครับ แม่นยำนะครับ สมมติถ้าเราอยากได้หน้าลายครับ เขาอยากได้หก แล้วเขาอยากได้ห้า เขาก็สไลด์แป๊บแป๊บเดียวครับ ตั้งจุดได้ก็ได้ครับ นี่ตั้งมานี่แล้วหาครับ หานะครับ นี่ครับ แม่นยำครับ อยากได้เอี่ยว เขาก็เอาเอี่ยวมาสไลด์ตรงจุดตรงนี้ แป๊บเดียวครับ เอี่ยวนะครับ นี่ครับ แม่นยำ อยากยืนก็คือว่า ตั้งนะครับ ตั้งคือเก่า ยืนเอี่ยวครับ นี่ยืนได้นะครับ ยืนได้ทุกหน้าครับ แต่เมื่อกี้ตัวนี้เป็นยืนนะครับ เอี่ยวตั้งเป็นยืน แต่ทีนี้เอามาแค่สไลด์ปุ๊บ ตั้งจุดเดิมครับ ตัวนี้เป็นสี่ได้นะครับ นี่ครับ ลอกได้หลายนะครับผม จานเกรด A นะครับ นี่ครับ